มาค่ะคำตอบ
อันนี้อันนี้คำคำสุดท้ายแล้วป่ะคะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคำสุดท้ายแล้วที่เบกกี้จะต้องหลอกล่อให้ฟรีนพูดนะคะคำนั้นว่าคำนี้ค่ะ
อืม
ยากไหม
ยากไหม
อยู่
ยากอยู่นะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าหนูใบยากหรือว่าพี่จะให้ให้พี่พูดออกมา
อยู่ ทั้งคู่
แฟนคลับว่ายากไหมคะ
ยากอยู่เนาะ
ยากอยู่นะเออ
ยากอยู่
ทีมงานสรรหาค
อืมชอบเพลงอะไรบ้างช่วงนี้
ำยากเหมือนกันเนาะรอเราถึงคำรู้สึกว่ายังไงดี
อืมใช่ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรบ้างหรือแบบมีศิลปินคนไหนที่แบบชื่นชอบไหมอ่า
ยากเลยอ่ะ
เออ
เลยค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เราคำว่าอะไร
เอาอีกเอาอีกได้ไหม
ไปอีกเหรอ
ใบใบอีก
อืม
อาชีพเหรอ
อ๋ออาชีพเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพไหมนะเพราะ
ใบอันนี้คือใบให้พี่รู้แล้วใช่ปะไม่ได้ใบให้พูดออกมาใช่ปะ
Yes. อันนี้คือใบให้ตัวเองด้วยค่อยๆนี้ด้วย
อ๋อโอเค
อืม
ช่วงนี้ไม่ไม่ฟังฟังเพลงซ้ำๆเดิมๆ
ฟังเพลงซ้ำ
ใช่เราชอบชอบอันนี้มาก
ๆอ๋อ
ถ้าทำมันเหมือน
อ่าหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วใช่ไหมยากเนาะคำเนี้ย
ไม่รู้เลยอะค่ะ
ไปคำนี้ก็คือคำว่าไอดอลค่ะ
อ๋อ
โอ้โห ยากมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าพิธีกรก็ยังคิดอยู่เลยว่าจะทำจะใบ้มาอย่างนี้ออกมายังไงดีนะเออ
อ๋อเออใช่
ใช่ไหมจะบอกเป็นอาชีพหนึ่งก็อาชีพ
ยากค่ะ
ได้ค่ะอ่ะเมื่อกี้ก็เรียกได้ว่า